สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดให้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกวันที่ 13 นะครับลาวพัฒนานะครับผลออก เลขล่าง ออก 941 934นะครับ941 กับ 934นะครับ ส่วนเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็คือหลักแสนกับหลักหมื่นนะครับ ออก 94 ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับออก 19 ส่วน 3 ตัวบนนะครับก็ออก 934 2 ตัวก็ 34ก็น่าเสียดายเนาะผมเจาะไม่เข้านะครับ ให้ที่ 17 ไป 19 นะครับ <coughs> ให้ 17 ไป 19 ชุดวินก็ มีเลข 3 เลข 1 เนาะ แต่ว่าไม่เข้าคู่กันนะครับ ส่วนใครนำไปวิ่งไปรูดนะครับก็มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ 3 เข้าที่ 34 1 เข้าที่ 19 นะครับ ส่วนตัวเจาะหลุดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 15 วันที่ 15 เดือน 8 2568 แนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เรามาดูชุดวินวันนี้นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข 47 3 5 6 เลขเด่นนะครับก็คือเลข 4 กับเลข 7 วันนี้ผมขออนุญาตจับ 3 ชุดเนาะก็เน้นไปที่เลข 7 นะครับ เจาะที่ 4 ก่อนนะครับ 3 ชุดก็คือ 4 3 เลย 4 3 7 3 แล้วก็ 3 5 กับตัวกัน ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวจับให้ 2 ชุดนะครับ ก็จะเป็น 5 4 7 แล้วก็ 5 3 7 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 37 นะครับ ใครชอบเลข 4 จับที่เลข 4 เนาะจะเป็น 4 7 4 3 4 5 4 6 ถ้าจับทั้งหมด 7 ก็จะเป็น 7 4 7 3 7 5 7 6 นะครับในชุดวิน 4 ตัวติดสูตรนะครับ 4 ตัวติดสูตรนะครับ จับไปที่ 35 73 35 หรือ 35 35 37 ได้ ก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทางใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับเอาได้ในชุดวินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 15 เดือน 8 นะครับ พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ